พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง มาดูสิ พระองค์เป็นขึ้นแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณพระเจ้าชื่นชมยินดีนะครับวันนี้เป็นวันอีสเตอร์วันเฉลิมฉลองการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์สำหรับเราชาวคริสเตียนทั้งหลายนะครับวันนี้พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วนะครับฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า แม้ว่าจะมีคนหน้าซื่อใจคดมากมายนะครับกล่าวอ้างนะครับว่าพระเยซูเป็นขึ้นแล้วไม่ต้องไปเฉลิมฉลองไม่ต้องไปนั่งจับเจ้าอยู่กับเรื่องอดีตนะครับผมก็มองเห็นว่านั่นเป็นสิ่งที่คิดในมุมของคนที่คิดสั้นนะครับคิดไม่กว้างแต่เราคิดในมุมของความคิดที่กว้างรอบคอบออกไปว่าเราเฉลิมฉลองทบทวนย้อนคิดถึงอดีตในวันที่พระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานในวันที่พระองค์ทรงถูกฝังไว้ที่อุโมงค์และในวันที่พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนและเรานำมาใคร่ครวญเปรียบเทียบกับการดำเนินชีวิตของเราในปัจจุบันนี้เราจะไม่เป็นคนหน้าซื่อใจคดไปจับเจ้าฝังอยู่กับอดีตโดยที่ไม่เข้าใจในบริบทว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เราย้อนอดีตแต่เรากระทำเพื่อทบทวนชีวิตของเรานะครับเหมือนกับการที่เราเฉลิมฉลองวันครบรอบแต่งงานหรือวันคล้ายวันเกิดของเราอาจจะไม่ใช่ว่าเราต้องมาเกิดใหม่กันทุกปีแต่ว่าเราเฉลิมฉลองเพื่อคิดถึงว่าเราได้พระพรของพระเจ้าได้พระคุณของพระเจ้ามาขนาดไหนในชีวิตของเราผ่านไปอีกแล้วเราจะดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงอนุญาตให้มีชีวิตอยู่นะครับและยิ่งเราได้รับการไถ่ให้พ้นจากความผิดความบาปโดยการสละพระชนชีพของพระบุตรของพระเจ้าที่เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า มาสละพระชนชีพเพื่อไถ่บาปให้เราทรงยอมรับแบกบาปทั้งสิ้นเพื่อเรานั้นเราได้รับการอภัยบาปแล้ววันนี้เรายังหวนกลับไปดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปอยู่หรือเปล่าเรายังมีความรู้สึกชื่นชอบรักความบาปจมอยู่ในความบาปแล้วเราไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตนี่น่ากลัวมากกว่าการที่เราศึกษาเรียนรู้ชีวิตของพระเยซูคริสต์แล้วเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจะไม่ชื่นชอบกับความบาปที่เราหลงพลาดไปแต่เราจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ที่จะดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นผู้ที่ได้รับการช่วยให้พ้นจากความผิดความบาปแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ผมเชื่อว่าทุกคริสตจักรก็จะมีการเฉลิมฉลองเทศกาลวันคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ไม่มากก็น้อยแตกต่างกันไปตามแต่บริบทของแต่ละที่แต่ละแห่งนะครับก็ขอให้เป็นการเฉลิมฉลองที่สำแดงถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อชีวิตของพวกเรานะครับขอให้ทุกคริสตจักรเต็มล้นไปด้วยพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าและให้ทุกธรรมะที่มีการเทศนาพระคำของพระเจ้านั้นเป็นการเทศนาพระวจนะที่หนุนใจพี่น้องกระตุ้นเตือนพี่น้องที่จะตื่นขึ้นมาในการดำเนินชีวิตให้สมกับผู้ที่พระองค์ได้ทรงไถ่แล้วครับ พระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้ที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันนะครับคุณผู้ฟังครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังอยู่ในพระกิตติคุณมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อสิบ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การคืนพระชน ภายหลังวันสะบาโตเวลาใกล้รุ่งเช้าวันอาทิตย์ มารีชาวมักดาลากับมารีอีกคนหนึ่งนั้นมาดูอุโมงค์ทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงเพราะมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าลงมาจากสวรรค์และกลิ้งก้อนหินออกจากปากอุโมงค์แล้วนั่งอยู่บนหินนั้น รูปลักษณ์ของทูตนั้นเหมือนแสงฟ้าแลบเสื้อขาวเหมือนหิมะ พวกยามที่เฝ้าอยู่ก็กลัวทูตสวรรค์องค์นั้นจนตัวสั่นและเป็นเหมือนคนตาย ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับผู้หญิงเหล่านั้นว่า อย่ากลัวเลย เรารู้แล้วว่าพวกท่านมาหาพระเยซูที่ถูกตรึงกางเขน พระองค์ไม่ได้อยู่ที่นี่เพราะทรงเป็นขึ้นมาแล้วตามที่พระองค์ตรัสไว้นั้น จงมาดูที่ซึ่งเขาวางพระองค์ไว้นั้น แล้วจงรีบไปบอกสาวกทั้งหลายของพระองค์ว่า พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว และพระองค์เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีก่อนท่าน พวกท่านจะเห็นพระองค์ที่นั่น นี่แน่ เราบอกพวกท่านแล้ว หญิงเหล่านั้นก็รีบไปจากอุโมงค์ด้วยความกลัวและความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และวิ่งไปบอกพวกสาวกของพระองค์ นี่แน่ พระเยซูทรงพบพวกเขาและตรัสทักทาย หญิงเหล่านั้นก็มากอดพระบาทและกราบนมัสการพระองค์ พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า อย่ากลัวเลย จงไปบอกพี่น้องของเราให้ไปยังกาลิลี จะได้พบเราที่นั่น จบพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ คุณผู้ฟังครับ พระกิตติคุณมัทธิวนั้นได้ปิดท้ายลงอย่างเปี่ยมด้วยสง่าราศี เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นคืนพระชนจากความตาย ถึงแม้พวกศัตรูพยายามหักล้างความน่าเชื่อถือเรื่องการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ แต่มันก็ปรากฏชัดเจน สุดท้ายพระเยซูทรงมอบหมายคำสั่งและพระมหาบัญชาแก่พวกสาวกของพระองค์สำหรับยุคใหม่ที่กำลังใกล้เข้ามา ภายหลังวันสบาโตเวลาใกล้รุ่งเช้าวันต้นสัปดาห์ มารีชาวมักดาลากับมารีอีกคนหนึ่งมาดูอุโมงค์ บางคนพยายามที่จะบรรยายช่วงเวลานี้ว่าเป็นเย็นวันเสาร์ ซึ่งจริงๆก็คือเป็นการสิ้นสุดของวันสบาโต แต่อย่างไรก็ตามคำพูดที่ว่าเวลาใกล้รุ่งเช้าก็บ่งบอกชัดเจนว่าเวลาดังกล่าวเป็นตอนเช้าตรู่ของวันอาทิตย์ มารีอีกคนหนึ่งที่ว่านี้น่าจะเป็นคนเดียวกันที่ถูกกล่าวถึงในบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ ห้าสิบหก คือมารีมารดาของยากอบและโยเซส อีกครั้งหนึ่งที่นางน่าจะเป็นมารดาของพระเยซูด้วยนะครับ ดูเถิดได้เกิดแผ่นดินไหวใหญ่ยิ่งนัก ความหมายตรงตัวของคำคำนี้ คือการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกครั้งใหญ่ นี่ไม่ใช่การสั่นสะเทือนขั้นเล็กๆนะครับ แผ่นดินไหวครั้งหนึ่ง บ่งบอกถึงการตรึงกางเขนองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราอย่างไร แผ่นดินไหวใหญ่ยิ่งนักก็บ่งบอกถึงการฟื้นคืนพระชนของพระองค์เช่นกัน ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา การฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พิภพสั่นสะเทือนจริงๆ เพราะทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ลงมาจากสวรรค์ กลิ้งหินก้อนนั้นออกจากปากอุโมงค์แล้วก็นั่งอยู่บนหินนั้น คงต้องใช้ทหารโรมทั้งหมดที่มาเฝ้ายามในการที่จะกลิ้งหินก้อนใหญ่นี้ออกจากปากอุโมงค์ แต่ทูตสวรรค์แค่องค์เดียวก็ทำงานนี้ได้อย่างสบาย อาจกล่าวได้ว่าทูตสวรรค์ผู้นี้ มิได้กลิ้งก้อนหินออกเพื่อให้พระเยซูเสด็จออกมา แต่เพื่อให้พวกผู้หญิงพวกสาวกและให้คนอื่นๆที่เหลือนั้นได้มองเห็นข้างในมากกว่า นี่ทำให้ประจักษ์พยานคนแรกๆได้เห็นกับตาว่าอุโมงค์ฝังศพนี้ว่างเปล่าจริงๆ ทูตสวรรค์ผู้นี้จึงนั่งอยู่บนหินนั้น คุณผู้ฟังครับการที่ทูตสวรรค์นั่งอยู่บนหินนี้ สื่อถึงสารที่ชัดเจนแม้ไม่ได้กล่าวออกมาถึงความทรงสภาพสูงสุดของพระเจ้า เขาทำสิ่งที่พระองค์ใช้ให้ทำแล้วนั่งลงผ่อนคลาย ดูสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นี่ก็สื่อถึงบรรยากาศของชัยชนะรวมถึงการเย้ยหยันพวกศัตรูของพระเยซูคริสต์ซึ่งบัดนี้พระองค์ได้ทรงฟื้นคืนพระชนแล้ว พระเจ้าได้ทรงนำเสนอผู้นำสารของพระองค์ในเครื่องแบบสวรรค์เต็มรูปแบบ ใบหน้าของทูตสวรรค์นั้นเหมือนแสงฟ้าแลบ เสื้อของทูตนั้นก็ขาวเหมือนหิมะ ลองนึกภาพในช่วงแสงสลัวสลัวของรุ่งเช้าที่ส่องให้เห็นใบหน้าของทูตสวรรค์ผู้นี้ที่สว่างไสวเจิดจ้าเหมือนฟ้าแลบและเสื้อของเขาก็ขาวโพลนเหมือนหิมะที่เพิ่งตกใหม่ๆเป็นที่เข้าใจได้ว่าพวกยามชาวโรมนั้นกลัวแทบตาย ในพระคัมภีร์บอกว่าพวกยามที่เฝ้าอยู่กลัวทูตองค์นั้นจนตัวสั่นและเป็นเหมือนคนตาย ในที่นี้นะครับพวกยามที่เฝ้าอยู่นั้นหมายถึงพวกทหารโรมที่มาเฝ้ายาม แม้ว่าพวกเขาจะเป็นทหารนอกศาสนาเขาอาจจะไม่เข้าใจสิ่งที่ตัวเองเห็นแต่ว่าจากประสบการณ์ที่พวกเขาเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เกิดความเกรงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าจนตัวสั่นเหมือนกับคนตาย นอกจากนี้พวกเขาแม้อาจจะยังไม่รู้ซึ้งถึงสิ่งที่พวกเขาเห็นในตอนนั้นแต่พวกเขาก็เห็นการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูจริงๆเราเห็นทั่วทั้งพระคัมภีร์เลยว่าเมื่อใดก็ตามที่พวกทูตสวรรค์ปรากฏตัวในสภาพน่าตื่นตาแก่คนที่ดำเนินตามทางของพระเจ้าและคนชอบธรรมนั้นพวกเขามักจะพูดเหมือนกันทุกครั้งว่าอย่ากลัวเลยตามที่พระคัมภีร์บันทึกว่าทูตสวรรค์นั้นจึงกล่าวแก่หญิงนั้นว่าอย่ากลัวเลย พวกทูตสวรรค์เป็นวิญญาณที่ปรนนิบัติประชากรของพระเจ้า ทูตสวรรค์องค์นี้มีข่าวยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลมาแจ้งให้เราทราบจริงๆเพราะรู้อยู่ว่าท่านทั้งหลายมาหาพระเยซูที่ถูกตรึงที่กางเขน พระองค์ไม่ได้ประทับอยู่ที่นี่เพราะพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้นั้น มาดูที่ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้บรรทมอยู่นั้นสิ พระเยซูไม่เพียงทรงเป็นขึ้นจากความตายแล้ว แต่ยังทรงเป็นขึ้นตามที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ด้วยนะครับเราจำได้ว่าพระองค์ได้ตรัสล่วงหน้าหลายต่อหลายครั้งมิใช่แค่การสิ้นพระชนของพระองค์เท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่าก็คือการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ด้วย คำเทศนาสั้นๆตรงนี้ก็คือว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงกระทำตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าพระองค์จะทำเสมอ คำสั่งแรกที่ให้เป็นพยานถึงการฟื้นคืนพระชนหลังจากที่ได้มีประสบการณ์ได้พบได้เห็นแล้วนั้นได้กล่าวเอาไว้ในพระคัมภีร์ว่าจงรีบไปบอกพวกสาวกของพระองค์เถิดว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว และดูเถิด พระองค์เสด็จไปยังแคว้นกาลิลีก่อนท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะเห็นพระองค์ที่นั่น ดูเถิดเราได้บอกพวกท่านแล้ว หญิงเหล่านี้ได้รับคำสั่งให้ไปบอกสาวกของพระองค์เรื่องที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว นอกจากนี้ คำสั่งนี้ยังสื่อด้วยว่าพระเยซูจะเสด็จไปพบพวกสาวกในแคว้นกาลิลีในไม่ช้า ความจริงแล้วพระเยซูทรงปรากฏพระองค์ให้พวกสาวกเห็นหลายต่อหลายครั้งก่อนการปรากฏสองครั้งนั้นในแคว้นกาลิลี อย่างไรก็ตามพระองค์ก็ทรงมีนัดหมายที่ชัดเจนสำหรับผู้ใดก็ตามที่อยากจะมาพบพระองค์ในแคว้นกาลิลีซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระองค์ หญิงที่ดำเนินตามทางของพระเจ้าซึ่งได้รับสิทธิพิเศษเหล่านี้ เป็นพวกเดียวกับที่ยืนอยู่ข้างกางเขนของพระองค์จนถึงที่สุด บัดนี้พวกนางไม่เพียงแต่มีโอกาสเป็นประจักษ์พยานพวกแรกถึงการฟื้นคืนพระชนของพระองค์เท่านั้น แต่พวกนางยังเป็นพวกแรกที่ได้ประกาศเรื่องราวการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ด้วยนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความน่าตื่นเต้นของสิ่งที่พวกนางได้เห็นนั้น ย่อมจะทำให้พวกนางมีความสุขมีความตื่นเต้นชื่นชมยินดีไปกับสิ่งที่ได้เห็นและได้ยิน กระนั้นผู้นำสารจากสวรรค์ที่อุโมงค์ฝังศพนี้ก็ทำให้พวกนางเกิดความกลัวด้วยพวกนางจึงวิ่งกลับเข้าไปยังเมืองอย่างที่ที่พวกสาวกพักอยู่นั้นนางวิ่งกลับเข้าไปประกาศหรือแจ้งข่าวให้พวกสาวกเหล่านั้นทราบ ขณะที่หญิงเหล่านั้นไปบอกพวกสาวกของพระองค์ดูเถิดพระเยซูเสด็จไปพบเขาและตรัสว่า จงจำเริญเถิด หญิงเหล่านั้นก็มากอดพระบาทของพระองค์และนมัสการพระองค์ บัดนี้พยานที่สัตย์ซื่อและอุทิศตัวเหล่านี้ซึ่งได้ยืนอยู่ใกล้กางเขนจนถึงที่สุดนั้นก็ได้รับสิทธิพิเศษในการเป็นพวกแรกที่ได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าอันเป็นที่รักของพวกนางในสภาพฟื้นคืนพระชนแล้ว พระองค์ได้ตรัสกับพวกเขาว่าจงจำเริญเถิดคือจงชื่นชมยินดีเถิด เมื่อพระเยซูเสด็จมาพบผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อและตื่นเต้นของพระองค์พระองค์ก็สั่งให้พวกเขามีแต่ความชื่นชมยินดีเพราะการสู้รบปรบมือนั้นจบสิ้นลงแล้ว พระองค์ทรงได้รับชัยชนะแล้ว การกอดพระบาทของพระองค์ก็สื่อถึงการนมัสการพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจ ตอนนั้นพวกนางคงจะคุกเข่าก้มกราบพระองค์หรือไม่ก็โน้มตัวลงเอาหน้าจรดพื้น ตรงนี้สตรีเหล่านี้ได้สัมผัสพระกายของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นขึ้นจากความตายจริงๆ ซึ่งสื่อให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพระองค์นั้นเป็นขึ้นจากความตายพร้อมพระกายของพระองค์ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า นี่ไม่ใช่วันแรกของสัปดาห์ที่ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นวันแรกของยุคใหม่และการทรงสร้างใหม่ พระเจ้าทรงกำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยเหตุการณ์แวดล้อมที่แสดงถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยขององค์พระผู้เป็นเจ้า แผ่นดินไหว ทูตสวรรค์ การปรากฏดุจสายฟ้าแลบ เสื้อผ้าขาวดังหิมะ ฉากนี้ถูกกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว มารีมักดาลาจะเป็นผู้นำเรา และเราถูกดึงดูดให้ติดตามพวกเธอไป พวกสตรีมาใกล้อุโมงค์ฝังศพของพระเยซู และทูตสวรรค์มาพบพวกนางก่อน ต่อมาภายหลัง องค์พระผู้เป็นเจ้าเองก็เสด็จมาพบกับพวกนางด้วย สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมาย ภายในเวลาเพียงแค่สองคืน หลุมฝังศพว่างเปล่า พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นแล้วตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ จากนั้นเหล่าสตรีก็รีบไปทำพันธกิจของพวกนางด้วยหัวใจที่เต้นแรง ถ้อยคำที่ทูตสวรรค์พูดกับพวกนาง ก็เป็นถ้อยคำเดียวกันที่ทูตสวรรค์จะพูดกับพวกเราด้วยนะครับ อย่ากลัวเลย พระเจ้ายังทรงทำงานอยู่ ความชอบธรรมของพระเจ้ามีชัยชนะเหนือความชั่วร้ายของมนุษย์ พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายแล้ว และเราก็อาจจะเป็นขึ้นจากความตายด้วยเช่นกัน จงมาดูเป็นคำเชิญให้เราเข้ามาตรวจสอบดู การฟื้นคืนพระชนเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว และทั้งหมดชี้ไปยังคนคนหนึ่งที่ตายแล้ว และตอนนี้มีชีวิตอยู่ตลอดไป คำสั่งที่บอกว่า จงไปบอกให้คนอื่นๆให้มาพบพระเยซู ทูตสวรรค์บอกให้ไป องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าจงไป เหล่าสาวกจึงต้องไปที่กาลิลี และพวกเขาก็ไปที่นั่นจริงๆ การฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์เปลี่ยนแปลงโลกของเขาและของเราด้วย ให้เราชูใจขึ้นในการนมัสการสรรเสริญสำหรับชัยชนะในวันอีสเตอร์นี้ด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้านะครับขอให้วันอีสเตอร์นี้มีความหมายสำหรับชีวิตของเราที่เราจะไปกระทำกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าประกาศเป็นพยานถึงการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ครับ เอาละครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ข้าปฏิบัติพระผู้ช่วยด้วยทรงพระชนเป็นอยู่ ข้ารู้ว่าพระองค์ทรงมีชีวิตเป็นอยู่เรื่อยไป ข้าเห็นพระคุณพระเยซูได้ยินเสียงนุนน้ำใจ เมื่อข้ามีความทุกข์ครั้งใดพระองค์อยู่ใกล้ ผู้เป็นผู้เป็นคือองค์พระเยซูเจ้า ทรงเดินและตรัสสถิตกับเราทรงนำทางแคบชีวิตทรงเป็นทรงพรี ประทานชีวิตนิรันดร์ท่านถามว่าข้ารู้ได้อย่างไร ข้ารู้เพราะอยู่ในใจ และไปในโลกล้อมรอบข้าพระองค์ทรงคุ้มครองอยู่ แม้ข้าจะเหนื่อยแสนเมื่อยล้าแต่ข้าไม่ยอมท้อถอย ข้ารู้พระองค์ทรงนำหน้าตามทางชีวาน้อยใหญ่ พระเยซูจะเสด็จมา ในวันสุดท้าย ผู้เป็นผู้เป็นคือองค์พระเยซูเจ้า ทรงเดินและตรัสสถิตกับเราทรงนำทางแคบชีวิ ตทรงเป็นทรงพลี ประทานชีวิตนิรันดร์ท่านถามว่าข้ารู้ได้อย่างไร ข้ารู้เพราะอยู่ในใจ ผู้เป็นผู้เป็นคือองค์พระเยซูเจ้า ทรงเดินและตรัสสถิตกับเราทรงนำทางแคบชีวิตทรงเป็นทรงพลี ประทานชีวิตนิรันดร์ท่านถามว่าข้ารู้ได้อย่างไร ข้ารู้เพราะอยู่ในใจ